สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องมุ่งหน้าสู่เป้าหมายจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสองถึงข้อที่สิบหก
พระธรรมฟีลิปปีบทที่สามข้อสิบสองถึงสิบหก มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้ว จึงคิดอย่างนั้น และถ้าท่านคิดอย่างอื่น พระเจ้าก็จะทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์แก่ท่านด้วย แต่เราได้แค่ไหนแล้ว ก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไป
จำเป็นที่คนเราต้องมีเป้าหมายของชีวิต เพราะว่าการมีเป้าหมายชีวิตนะมันทำให้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไร นะ <coughs> คนที่มีเป้าหมายชีวิตเนี่ย ก็จะดำเนินชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไร ไร้ทิศทาง และก็จะนำมาซึ่งการไร้คุณค่าด้วย <coughs> นะฮะนี่คือสำคัญและโดยโดยจิตสำนึกคนเนี่ยทุกคนอยากจะมีเป้าหมาย และอยากจะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น และถ้าสามารถไปถึงเป้าหมายได้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจ เป็นความสุขที่หาที่เปรียบไม่ได้ นะครับแต่ว่าการจะมุ่งไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราต้องระวังให้ดี เลียนแบบของเปาโลเนี่ยเปาโลมีเป้าหมายนะฮะ และเป้าหมายของเขาคืออะไรนะเป้าหมายของเขาเนี่ยที่ผ่านมาคือว่าต้องการจะเดินไปกับพระคริสต์ นะครับเดินไปกับพระคริสต์อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้านั้นชีวิตของเปาโลว่าถ้าการที่เขาเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยคือหนึ่งยอมรับว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์ การที่เรามีเป้าหมายต่างๆเนี่ยนะฮะอย่าคิดว่าเราเองทำได้ อย่าคิดว่าเรามีความสมบูรณ์แล้วเราไม่สมบูรณ์หรอก นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าเราไม่สมบูรณ์เราก็ต้องหาทางเพิ่มเติมให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์นั้นเปาโลว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วและข้าพเจ้ากำลังข้าพเจ้ากำลังบวกบากบั่นลงไปเพื่อจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของตน นะครับนั่นหมายว่า ขณะเดินไปเนี่ยเปาโลรู้ตัวว่ามันยังไม่สำเร็จนะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังทำไม่ได้ นะครับ ยอมรับความจริงอันนี้ ก็ตั้งเป้าว่าเขาจะต้อง พึ่งพาพระเยซู นะฮะ พูดใช่ว่าเหมือนที่พระเยซูได้ฉวยข้าพเจ้าไว้ เปาโลมาตรงนี้ไม่ได้หรอกถ้าพระเยซูไม่ฉวยเขาไว้ช่วยเขาไว้นะครับนั่นคือสำคัญอันที่สองคือว่าละทิ้งสิ่งที่ผ่านมาและมุ่งหน้าไปหาพระคริสต์ นะครับโดยใช้คำพูดว่าดูก่อนพี่น้องหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียแล้วโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า การจะไปสู่เป้าหมายเราต้องมองเป้าหมายข้างหน้าให้ชัด และพยายามเดินไป เดินไปให้ถึงเป้าหมายนั้น นะฮะโน้มตัวออกไป อย่าให้เราอะไรมาฉุดเราไว้ เช่นอดีตของเรา อย่าให้มันฝังใจจนกระทั่งเราก้าวออกจากอดีตไม่ได้ ภาษาไทยใช้ว่าอย่าจมปลักอยู่กับอดีต ไม่ว่าอดีตนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้าย บางคนก็มีอดีตที่ไม่ดีเลยไม่กล้าทำอะไรกลัวจะล้มเหลวเหมือนอดีต แต่บางคนก็มีอดีตที่ดีคือประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากจนไม่กล้าทำอะไรกลัวจะพลาดพลั้ง และทำให้ อดีตที่เต็มไปด้วยความ สุขความภาคภูมิใจมันจะสูญเสียไปก็ไม่กล้าทำอะไรอันนี้ปล่อยให้อดีตจมปลัก สิ่งที่ท่านได้ความภาคภูมิใจความสำเร็จบางอย่างของชีวิตไม่ได้หมายว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดของเป้าหมายของชีวิต นั้นเปาโลข้าพเจ้าจะโน้มตัวไปข้างหน้า ไม่สนใจกับสิ่งใดในอดีตพึ่งพาพระคริสต์และเดินไปข้างหน้าต่อไป นะครับสิ่งที่เปาโลว่าที่ทำนี้คือเพราะว่ามีการทรงเรียก นะฮะตั้งใจทำตามการที่พระเจ้าทรงเรียก นี่คือวิถีชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าว่าทุกคนมีการทรงเรียกของพระเจ้าให้เรามุ่งไปสู่หลักชัยนั้นการทรงเรียกของพระเจ้าคือหลักชัยของชีวิตของเราการทรงเรียกของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับชีวิตของเราให้เราเชื่อฟังพระองค์และทำตามน้ำพระทัยพระองค์ ทำยังไง เรียนรู้ไปทำไปโดยบอกว่าเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเราก็ยังไม่คิดอย่างอื่นแล้วแต่ได้แค่ไหนก็ทำต่อไป นะฮะ อย่าเร่งร้อน เรียนรู้ไป ทำไป ผิดพลาดแก้ไขใหม่นะฮะ และยังทำไม่ได้เอาใหม่ นะครับล้มแล้วจงลุกแล้วก็เดินต่อไปนั่นแหละจะทำให้เรามุ่งไปสู่เป้าหมาย นั้นสิ่งที่เปาโลย้ำว่าอย่า อะไร คิดว่าเราเก่งแล้ว สมบูรณ์แล้ว จงพึ่งพาพระคริสต์ นะครับและขณะเดียวกันอย่าจมปลัก อยู่กับอดีต นะครับจะทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แต่จง ไปตามเสียงเรียกของพระเจ้า ถ้าภาษาคนทั่วไปเสียงเรียกของหัวใจนั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราจะไปถึงแต่ทั้งหมดนี้เราต้องพึ่งพาในพระเจ้าและเรียนจากการก้าวเดินไปทีละก้าวทีละก้าว นะไปกับพระคริสต์และเราจะถึงหลักชัยแน่นอนเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าอวยพรทั้งหลายในการมีเป้าหมายการทรงเรียกที่ชัดเจนและพึ่งพาพระองค์และก้าวเดินกับพระองค์ด้วยความมั่นใจและไว้วางใจในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้คุณต้องปล่อยวางอะไร เพื่อเดินหน้าต่อไปในทางของพระเยซู
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ ชีวิตจะมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุดก็ต่อเมื่อจับตาอยู่ที่พระคริสต์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ